มาครับสามถาแค่แรกแค่แรกมากครับ ไม่ใช่
อ้าวสวัสดีครับช่างถานะครับมื้อนี้
หาทางเหรอวะ
อยู่ครับอยู่บ้านหยุดเสือเพื่อศาสตร์ครับ ไปไสว่าได้ ปูห่านกับปิดครับ
หนีไปยังสอยบกม่วง
เบิดหน้าเฮ็ด
เอาซูเนียว
ผลไม้รากไม้ช่วงนี้ก็ขายก็บ่ปลอดภัยครับคนไปคนมา
อ๋อ
ก็เลยได้หยุดครับ มื้อนี้ก็คือเห็นนี่แหละครับมีมะม่วงแก้ว
อืม
มีมะม่วงแก้วเดี๋ยวอยู่ข้างบ่อบาดาลที่เจาะนี่ครับ
อ๋อ
ก็เลยคิดได้พอดีว่า ผมได้ผลิต ตะกร้อสอยมะม่วงไว้นี่
อืม
โดยที่บ่ได้ซื้อบ่ได้เสียเงินใส่มา2 ปีแล้วครับนี่
ยังดีอยู่เลย
ใส่งานได้จริงครับ2 ปีแล้วไม่มีปัญหา
เอาลองเฮ็ดให้เบิ่งเบิ่งบัดนี้
ทนถือนะครับบ่ลองประสิทธิภาพครับบาด มาเบิ่งการใส่งานจริงนะครับตะกร้อนี่
ลองเบิ่ง
สอยบักม่วงบักม่วงหมากชมพู่ ได้ครับไม่มีปัญหา ไปอย่างเฮ็ดก็เฮ็ดเบิ่งเด้อครับ
เบิ่งเบิ่งครับเบิ่ง
บ่ได้เสียเงินซื้อครับไปซื้อตะกร้อไว้นี่200 กว่าบาท ใส่หัวผ้าข้าวใส่เขียวหักเขียวเหี้ย
เออได้อีหลีเว้ยเดี๋ยวซูมให้เบิ่ง
ตากดงตากแดดแล้วก็ผุ
เดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับเดี๋ยวซูมให้เบิ่ง นี่
บ่ได้จังไรครับใส่มา2 ปีแล้วนี่
โอ้โห
ครับ
3-4หน่วยล่ะ
ได้หลายหน่วยครับ ไม่มีปัญหาครับ เอาเดี๋ยวปูเลย นั่นครับ บ่มีรถบ่มีเฮีย
นี่ จักหน่วยอยู่ได้นี่หาหน่วยหกหน่วย
ครับตะกร้อสอยบะม่วง
<laughs>
เคยเฮ็ดแล้วเต็มนี่ ประมาณ2 กิโลยังรับได้ครับ
โอ้สุดยอดขนาด
นี่ ครับสบายครับตะกร้อสอยบะม่วง สอยหมากชมพู่ผลไม้ครับได้หมดนี่
นี่ เบิ่งเบิ่งครับ
ไปสาธิตวิธีการเฮ็ดครับ อุปกรณ์ก็มีครับ ขวดน้ำ
ขวดน้ำสิง
<coughs> ขวดน้ำสิง6 ลิตรครับ
มันขายเท่าไหร่
ไอ้พวกเนตเล่พวกเพียวลายังผมเฮ็ดมันแล้วมันบางครับ
อ๋อต้องสิงนี่นะสุด
สิง นี่สินะแม่นหนาแล้วก็แข็งครับเป็นเนื้อพลาสติกดีสุดต้องใส่ขวดน้ำสิง
อ่า
ครับมีในดอกเนเล่ผมเฮ็ดบางแล้วมันอ่อนครับบ่ได้ผล
แนะนำให้สิงอย่างเดียวพอสักษา
แม่นขวดน้ำสิงอย่างเดียว ถ้าหาซื้อตามร้านของเก่า เขาก็สิขาย3 ใบ20 บางห้างก็สิขายใบละ5อยู่ประมาณนี้แหละครับ
อืม อืม
ขอเอาก็ได้น้ำพี่น้องครับซื้อมากิน
เออเซเว่นมีอยู่
มาหาเฮาซื้อใครมีขวดเปล่าครับ
อ่า
อุปกรณ์ก็มีนี่แหละ
ไอ้บรรทัด
มีไม้บรรทัดอันนึงครับ มีไอ้ ปากกาเคมีครับ
อืม
กรรไกรมีดปลายแหลมคัตเตอร์ก็ได้ครับ
อืม
แล้วก็มีค้อน แล้วก็มีตะปูครับ
โอ้อุปกรณ์หลายอยู่เนาะ
ตะปูตอกสังกะสีนะครับ เป็นหยังจังเอาตะปูตอกสังกะสีเพราะว่าตะปูตอกสังกะสีมันมีหมวกครับ มันมีหมวกพอเวลาเขา
เอาสีข้างใน เดี๋ยวเอาให้เขาเบิ่งนี่ครับ
ตะปูตอกสังกะสีครับ
ตะปูตอกสังกะสี
ครับผม
นี่มันจะเป็นหมวกมันวะ
นี่แหละครับ แม่มันมีหมวกพอเวลาเขาตีลงไปแล้วหมวกมันสิล็อกดีนะครับมันสิเกาะ
นี่
กับไอ้ตัว
อ่ะ
หัวพลาสติกมันดีครับ อยู่บ้านมานี่ เกือบ4 เดือนนึงแล้วครับ
น้ำหนักขึ้นนี่บ่
ตั้งแต่โควิด น้ำหนักขึ้น4 กิโลครับ
บ่ได้เฮ็ดหยังไรน้ำหนักขึ้น4
<laughs> บ่ได้เฮ็ด
โล
บ่ได้เฮ็ดหยังหลาย วางมือก็นอน พออยู่บ้านก็พ่อกับแม่ก็อายุ70กว่าแล้วเพิ่นมีความเสี่ยง นี่แหละครับขั้นตอนวิธีแรกง่ายๆ เขาใส่ปากกาเมจินี่ครับมันสิมีเส้นรอ แต้มหน้าดูกนี่ครับกระดูกตัวนี้จุดครึ่งหนึงครับนี่ จุดครึ่งหนึงของร่องตัวนี้ บ่เอาแม่นเอามาสุดนะครับนี่มองร่องนี้ เอามาร่องนี้ปั๊บ บาดนี้เขาก็ใส่ ไอ้พูดเล็กครับเฮ็ดเป็นตัววีครับ นี่เฮ็ดให้เป็นตัววีเพราะว่า เขาสิให้ขวน ผลไม้มันเข้ามานี่ เพราะว่าพลาสติกนี่มันสิมีความคม พอเฮาสอยแล้วพอเฮาดึง แล้วมันจะเข้ามาปาดนี่ครับพลาสติกตัดขวนได้เลย หลังจากนี่ครับ ทำการแบ่งครึ่งแล้ว ก็เฮาเฮ็ดให้เป็นตัววีครับ บาดนี้ มาณด้านนี้ มาด้านนี้ก็ เอาไอ้สติกเกอร์นะครับศูนย์กลางนี่ครับ ให้มันมาอยู่ตรงร่องนี่ครับอย่าให้มันเลื่อยมา นี่ครับอยู่นี่เพราะว่าเป็นหยังเขาจึงหยุดมาจุดนี้ เพราะว่าดูกนี่เขาเฮ็ดมันจะแข็งตรงจุดนี้อย่าเอามามองตรงรอดมันตรงครับ มาจุดนี้ บาดนี้เขาก็วาดครับ ใส่เมจิวาด ให้มันเป็นโลโก้คือหูปตทครับ เบิ่งเด้อผมสิวาดให้เบิ่งให้มันโค้งออกเพื่อว่า
คล้ายๆหยดน้ำว่าซะ
แม่เป็นหยดน้ำคือปตทนี่ครับ เพื่อให้หน่วยของม่วงมันเข้ามานี่นี่ครับ ก็วาดโค้งไปเลย อ้าวครับนี่ละ
หยดน้ำคือหยดน้ำนั่นแหละ
แม่น ครับ
ประมาณนั้น
ไข่หยดน้ำครับ เฮ็ดไข่หยดน้ำ
นี่ นี่
ถ้าเอาขึ้นด้านนี่ไข่โลโก้ปตทครับ ครับนี่เขาเฮ็ดข้อสำคัญคืออยู่นี่แหล้วครับนี่ ตัวงามแม่นครับ
เนียงตรงงามมัน
งามแคบหลายกับผิดกว้างหลายกับผิดครับครับ
เอาพอดีพอดีเนาะ
แม่นเขาเอาว่านี่งามเอามาหอดร่องนี่ประมาณ2 ปูมือนี่ครับ ความกว้างของมันประมาณ5 เส้นครับ ประมาณ5 เส้นเอาไว้ง่าย บาดนี้ก็ ทำการแท่งเลยครับ นี่โดยใส่มีด หรือคัตเตอร์ก็ได้ครับผม แทงไปเลย ได้แล้วครับผมเฮ็ด หาตอนแรกเนี่ยผมปาดออกเป็นสี่เหลี่ยมเลยครับ
อืม
ปาดออกตรงมาเลยมันสิเป็นเหลี่ยมมาพี่แล้วมาเฮ็ดงามนี่ ผลปรากฏว่ามันอ่อนครับ
อืม
พอไปเฮ็ดแล้วมันอ่อนมันบ่มีความแข็งของจุดโค้งนี่ จากการเฮ็ดเป็นเหลี่ยมแล้วก็เลยมาเฮ็ดโค้งนี่ครับต้องเฮ็ดมุมให้มันโค้งนี่มุม พอตะกี้เคยปาดเอามุมนี่เลยครับ
อืม
ปาดเป็นสี่เหลี่ยม
มันอ่อนมัน
บาดเนี่ยพอหนักมะม่วงมันก็อ่อนนี่แล้วแล้วล่ะแต่ก็สอยมะม่วงสอยผลไม้ชมพอกชมพู่ลำไย
อืม
พวกผลไม้พ่วงนี่ได้หมดครับ
ปูใส่ย่ำใดบ่
บาดนี้สิเฮ็ดด้ามนะครับบาดนี้
อ๋อเฮ็ดดามใส่
เดี๋ยวเอาด้ามก่อน นี่แหละครับ
นี่ดามไม้ดามไม้
นี่โรงเรือนนี่ก็ทั้งหมดนี่ไม้ไผ่ครับ ใส่ไม้ไผ่เฮ็ดมาเกือบ20 ปีแล้วครับ แม่นหมด
โอ้หาดามไม้ไผ่ง่ายเลยวะ
ทั้งเครื่องทั้งข่าว
อูสร้างถามีโซแนลครับผม
ครับเกือบ20 ปี ของเงี้ยน้ำมันนี่ใส่หมดเทคนิคอย่างหนึ่งไอ้หาไม้ไผ่มาแล้ว ให้เฮามายืนที่จุดกึ่งกลางนี่ครับ
อืม
ให้ไม้ไผ่มันอิสระของมันนี่ครับให้มันทิ้งไปนี่
อืม
มันสิพลิกไปท่าได้ก็ให้มันอยู่ครับโดยท่าโกง ท่าเอ็นเขาเอิ้นว่าเอ็นก้านกล้วยครับ นี่คือตำแหน่งเฮาสิเอาเป็นหยังเฮาจะหาจุดนี้ครับเพราะว่าขาเฮ็ดจังซี่มันจะพลิกขาเอาจังซี่ เวลาเขาไปสอย มันจะบ่เอ็นครับ มันจะสั้นโพดนี่ต้องเอาท่าที่ไม้มันทิ้งตัว
อืม
พอหาตำแหน่งเลยแล้วปั๊บ เฮาก็ใส่ปากกาเมจิข้างแนเบิ่ง ปากกาเมจิขีดไว้ครับ
อืม
ขีดไว้นี่คือว่าเป็นตำแหน่งทั้งเทิงมันหลังจากเขาหา ตัวความโค้งของไม้ไผ่ได้แล้วนะครับเนาะ บาดต่อไปก็ เอากระป๋องนี่ครับ
อ่า
เอากระป๋องนี่มาสวมเขานี้ครับ
อืม
กระป๋องนี่มาสวมเขา บาดนี้ก็ตีตะปูเลยครับเขาเอาคอด้วยครับตีตะปูให้มันลอยคอมา คอความแข็งของไม้ไผ่มันจะอยู่ช่วงคอนี่ครับ มันจะดูดดีนี่แหละ ครับนี่ก็สวมเข้าไปเลย นี่แหละครับ หลังจากเข้ามาขีดแล้วก็เอาจุดศูนย์กลางนี่ครับของงามตัววี่ แนบมาให้มันตรงกับเส้นเขาขีดนี่ครับ ไปทำการตีตะปูเลยครับ สำหรับดอกแรก
อืมตีสี่มุมเลยบ่
ครับ แม่นนี่ครับเป็นยังจังใส่ตะปูสังกะสีครับ
อืม
มันสิมีหมวกมันล็อกมันจะแข็งแรงนี่ครับ
อืม
บาดห้ากตีตัวที่สอง หูตัวนี้มีประโยชน์อีหยังติครับ ประโยชน์เฮาเอาไว้เล็ง บางเทื่อเฮายกตะกร้อนี่ขึ้นไปเทิงฟ้าแล้วเฮาจะแนมบ่เห็นนะเพราะมันใส
อืม
บางเทื่อเฮาจะตัวตาว่าหม้องใดนอมันเป็นหูก็เลยเฮาอวยตัวนี้ลงมา เฮาก็จะฮู้ว่านี่ตัวนี้เป็นด้านล่างตัวนี้เป็นด้านเทิงครับให้เฮาเข้าใจเอาครับ เรียบร้อยแล้วครับตะกร้อสอยผลไม้ อ้าวบาดนี้ไปใส่งานจริงครับหลังจากการเฮ็ดมาแล้วครับนี่ละคือไอ้ไม้สาวสอยผลไม้ลักษณะที่ถูกต้องครับถ้าตรงก็บ่ดีครับแม่นหามีความโค้งพอเวลาเฮายกจะสอยนี่ถ้ามันตรงแล้วมันจะบ่ค่อยเข้าครับ
อ่า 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 อ่า
มันต้องเอ็น ก้านเอ็นครับ
อ่าลองเบิ่งบาด
ลองเบิ่งครับบาดนี้ มีมะม่วงแก้ว ครับลองเบิ่ง ว่าโอ้ยดีบ่นอเห็นบ่ครับ บ่ได้ยากจักเม็ดบ่ต้องไปเสีย้เงินซื้อ
โอ
ใส่นี่บ่ครับคันบ่ตากแดดตากฝนนี่เป็น10 ปีครับ กระป๋องนี่ดีเบิดเอามาใส่โลดครับ เอาหน่วยคู่เบิ่งบาด ลองหน่วยคู่เบิ่ง น่ะ เห็นบ่ครับ
โอ้โห
<laughs> เรียบร้อยบ่มีหล่นบ่มีเหีย
นี่ครับ
ครับ
โอ้หากินง่ายเนาะ
เฮ็ดของได้ใส่งานจริงครับ
นะ
ไปลองเฮ็ดเบิ่งครับช่วงนี้มะม่วงกำลังหลาย เฮ็ดแล้วนะคนมาเห็นนำมีแต่ผู้อยากมายืมใส่ครับ <laughs> เพราะเขาบ่เคยเห็น
อืม
ที่สอยมะม่วงครับง่ายๆบ่ได้เสียเงิน